ทำไมเหรียญ XRP นะครับถึงได้ราคาพุ่งไปถึง 40 บาท และในสิ้นเดือนนี้นะครับราคาเหรียญ XRP จะไปถึง 50 บาทได้เลย เป็นเพราะอะไร เดี๋ยวเราไปรับชมหลังคลิปนี้กันนะครับ มูลไปด้วยกันกับช่อง COIN NEWS MOON เราได้จั่วหัวนะครับว่า XRP เนี่ย ในสิ้นเดือนนี้ราคาไปถึงได้ 50 บาทเลยนะครับ และผมได้เดานะครับตั้งแต่ประมาณคลิปหรือ 2 คลิปที่แล้วว่า XRP เนี่ยราคาจะอยู่ที่ 45 บาท ในช่วงปลายเดือนนี้ แต่นะครับตอนนี้น่าจะทำลายสถิติตรงนี้ไปแล้ว มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ฉะนั้นหัวข้อข่าวมันจั่วอย่างนี้ว่า Riple โอน XRP จำนวน 20 ล้านเหรียญนะครับไปยังเว็บเทรดคริปโต ฉะนั้นเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องดีมากๆ มันเกี่ยวกับความน่าเชื่อถือของ XRP เลย และเหตุนี้เองทำให้ XRP ปรับขึ้นนะครับ ตอนนี้มีการซื้อขายถึง 40 บาทด้วยกัน มันเกิดอะไรขึ้น เราไปชมตัวข่าวด้วยกันนะครับโอเคครับ เรามาชมตัวข่าวด้วยกันนะครับ เขาบอกงี้นะว่ามีการเตือนว่าวาฬเนี่ยมีการโอนเหรียญ XRP จำนวนมากกว่านะครับใน 20 ชั่วโมง ที่ผ่านมาประมาณ 123.2 ล้าน XRP ซึ่งถือเป็นมูลค่านะครับประมาณ 126,553,386 ดอลลาร์นะครับ ซึ่งมีราคาประมาณ 1.03 ดอลลาร์ตามข้อมูลจาก Coin Market Cap นะครับ โดยในขณะนี้นะครับ XRP ที่ถืออยู่ก็มีมูลค่าในการตลาดเป็นอันดับ 6 นะครับ ตามปกติแล้วนะครับทางบล็อกเชนของ Riple นะครับมีการโอนถึง 20 ล้าน XRP ไปยังกระเป๋า RL18VN นะครับ โดยก่อนหน้านี้ Riple มีการโอนคริปโตเนี่ยจำนวนเดียวกันนะครับไปยัง Bitso นะครับ ซึ่งเป็นหุ้นส่วนในเม็กซิโกนะครับ ฉะนั้นการโอนเงินจำนวนมากนี้ถือเป็นการแลกเปลี่ยนที่ใหญ่ที่สุดในลาตินอเมริกานะครับที่กำลังอยู่ในขั้นตอนการเผยแพร่เทคโนโลยี ODL ของ Riple ซึ่งก่อนหน้านี้มีเงินนะครับเข้ามาลงทุนแบบไม่ได้เปิดเผยนะครับเนื่องจากสตาร์ทอัพ จากทางการเงินของ Heavyweight นะครับจากซานฟรานซิสโกเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี 2562 ที่ผ่านมานะครับเมื่อต้นปี Bitso นะครับระดมทุนได้มากถึง พอที่มันจะเป็นระดับยูนิคอร์นเลยก็น่าจะระดับพันล้านหรือหมื่นล้านนะครับคริปโตเนี่ยรายแรกในลาตินอเมริกาเขาเป็นยูนิคอร์นตัวแรกนะครับ ในลาตินอเมริกาก็น่าจะไปหลักพันล้านหรือหมื่นล้านนะครับที่ระดมทุนได้นั่นแหละ ฉะนั้นยังมีรายงานเพิ่มเติมอีกว่า Bybit นะครับได้ทำการโอน 88,237,930 XRP ไปอย่าง Binance รวมถึง Bitfinex นะครับ แล้วก็ได้โอนประมาณ 15 ล้าน XRP ไปยัง Upbit นะครับ ซึ่งถือว่าในระยะเวลา 20 ชั่วโมงที่ผ่านมา นั้นมีการโอนย้าย XRP ไปมากกว่า 123.2 ล้าน XRP แล้วนะครับ แม้การโอนเหรียญจำนวนดังกล่าวเนี่ยเป็นจำนวนมากนะครับ แต่สิ่ง น่ากังวลสำหรับนักลงทุนและ ผู้ที่ซื้อขายแลกเปลี่ยนนะครับใน หลายประเทศนะครับ นั้นเป็นเพียงการลงทุนของ Riple ที่จะต้องพัฒนาเทคโนโลยี ODL ฉะนั้นในลาตินอเมริกาเพียงเท่านั้นนะครับ โดยเว็บกระดานเทรดเหล่านั้นก็จะเป็นพันธมิตรกับ Riple นะครับ ที่ช่วยในการ เสริมสภาพคล่องนะครับ ดังนั้นไม่ได้มีการโอนเพื่อซื้อขายทำกำไรอย่างไร แต่ ผมต้องบอกอย่างนี้นะครับ ไอ้เรื่องนี้ มันเป็นเรื่องที่สำคัญ ถึงแม้ว่าตัวข่าวเนี่ยไม่ได้บอกว่ามันไม่ได้สำคัญอะไร มันไม่ได้สามารถช่วยธุรกิจ แต่มันเนี่ย สร้างพันธมิตรนะครับ และพันธมิตรเนี้ยนะครับ รับ ธุรกิจนะครับ แล้วเหรียญของ XRP มาด้วยนะครับ อันเนี้ยเป็นเหตุที่ทำให้ XRP เนี่ยมีการปรับราคาเพิ่มขึ้นนะครับ เพราะเนี่ยแหละนะครับ สตาร์ทอัพในเม็กซิโก กำเนิดเป็นที่แรกนะครับ นั้นวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน และสุดท้ายนี้นะครับ ท่านคิดว่าราคาเหรียญ XRP สิ้นเดือนนี้จะถึง 50 บาทได้หรือไม่ 50 บาทได้กด 1 นะครับ ไปไม่ได้กด 2 นะครับ เชื่อแบบไหนไปแบบนั้น และคุณเชื่อแบบไหนล่ะนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เรามีหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็น Blockdit Facebook YouTube หลายกลุ่ม โดยเฉพาะหลายกลุ่มฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ ก็สามารถเข้าไปได้เลยนะครับ เพราะในกลุ่มนี้มันก็เป็นกลุ่มที่ช่วยนะครับ ในการลงทุนด้วยกันนะครับ ก็สามารถที่จะ ร่วมในการลงทุนด้วยกันนะครับ เราก็ เข้าไปนะครับ หาเพื่อนหาอาจารย์หาที่ปรึกษาได้เลยนะครับ ก็จะมีคนที่มีความเชี่ยวชาญอยู่แล้วนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกันนะครับ สุดท้ายนี้แล้วผมก็หวังว่า ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ ก็ จะได้รับชมอรรถรสของ XRP ด้วยกันนะครับ เรามี 2 สปอนเซอร์นะครับ ที่จะขอบคุณคือ Onson นะครับ แล้วก็ทาง Copycat นะครับ Onson ก็จะมีหลาย Business Model นะ ไม่ว่าจะเป็นซื้อ robot นะครับ จ่ายเงินปันผล แล้วก็เรื่องของ เงินปันผลนะครับ แล้วเรื่องของอีกหลายเรื่องเลยนะครับ ที่จะเกิดขึ้นนะ ไม่ว่าจะเป็น เว็บเทรดนะครับชั้นนำ กระดานเว็บเทรดของโลกนะไม่ว่าเป็น Huobi นะครับ Bitfinex นะครับ แล้วก็Coinbase Pro Binance อย่างเงี้ยมันเชื่อมหมดเลยนะครับหรือหุ้นนะครับจะเข้าไปซื้อก็สามารถทำได้เลยนะครับตามนั้นเลยแต่สำหรับวันนี้นะครับเราก็มีอีกสปอนเซอร์หนึ่ง Copycat Copycat นี่ก็มี 3 อย่างด้วยกันคือ Copy Trade Farming นะครับแล้วก็เหรียญ ICO แต่มันจะเปิด Pre-sale เมื่อไหร่เดี๋ยวเราจะแจ้งอีกทีนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกันและผมหวังว่าช่องของเราจะ moon ไปด้วยกันนะครับโดยเฉพาะ XRP จะ go to the moon ไปด้วยกัน ในกับช่อง ในกับพอร์ตการลงทุนของท่านที่จะ moon ไปด้วยกันกับช่อง COIN NEWS MOON สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
Copycat.